อ่ะมันขึ้นแค่จอผม
ใครจะขับรถวะ
มันจะทำให้ภาพชัดขึ้นแชทมันไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันครับ มันไม่ได้ยิง stream ไง อันนี้มันปรับไปเกม
แหละอันนี้แหละแป๊บนึงแป๊บนึงนะมันทะเลาะขึ้นแล้วกัน
มีแต่คนจับจะขึ้น
กูขับเอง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 มามามาขับให้มามา
ไว้ไว้ขับเลย
เกี่ยงกันนะอ่ะอ่ะกูไม่ขับแล้วอ่ะ
ผมอะไรมันเลือกเองอ่ะ
ใครมาจีบสาวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าไม่ได้ต่างหรอกโอเค
วอลหายไปคนหนึ่ง
ที่ไหนอันนี้อันนี้ไฟกันที่ไหนครับ
หน้าโฮมโปรครับหน้าโฮมโปร
เขาร้องไห้เหรอเขาร้องไห้เหรอพี่
หนักหนักเลยอ่ะ
อะไร
เออเรื่องโอ้โหเล่าไงดีวะกู
เมื่อกี้ได้ยินอยู่เมื่อกี้ผมอยู่
อันนี้ไปหน้าฮอปโปเลยเหรอ
เละเลยใช่ครับใช่ครับ
มีแบบกระเทยคนหนึ่งที่เขาเป็นจริงๆครับเป็นผู้ชายเขามาจีบแฟนเก่าไอ้ยักษ์อะไรประมาณนั้น
เขาเขาลืมยักษ์ไม่ได้เหรอ
ใช่เขาลืมยักษ์ไม่ได้แล้วผู้ชายคนนั้น
เรายักษ์เราใช่ไหม
ยักษ์เราเนี่ยแหละ
คนชื่อเจิดเหรอ
โอ้แต่ยักษ์
แล้วก็มามาแล้วกระเทยคนนั้นที่ตอนแรกเป็นพี่ก็มาจีบจีบจีบแฟนเก่ายักษ์ประมาณนั้นแล้วก็สุดท้ายเป็นผู้ชายแท้มา
อืมประมาณนั้น
พูดเรื่องอะไรกัน
ที่อะไรหล่อขนาดนี้มาก่อนเลย
เขาเขาบอกเขายังลืมแฟนเก่าไม่ได้อะเขาบอกอะ
อุ้ยแอบแรงครับ
ร้องไห้
ใช่ร้องไห้หนักใช่
ไม่ทำไมรถมันไม่แรงแล้ววะ
เขินแอบเขิน
ได้ยินอะไรหล่อขนาดนี้
เออพลทหารมันหล่อเว้ยคนเป็นทหาร
ไอ้เสียงก็หล่อไอ้เสียงก็หล่อ
เขาบอกเขาไม่เขาไม่ได้คิดอะไรกับพี่นะคิดว่าเขาเป็นพี่ชายแสนดีแต่พี่คิดอะไรกับหนูนะ
พี่พี่กิจจอดรถพี่พี่กิจจอดรถมามาคันนี้พี่มาคันนี้เลยพี่
รถแฟมแรงกว่าเยอะว่ะแต่พวกนี้มันเบรกดีด้วย
เอาสู้ได้สู้ได้
เอ้ยหน้าโฮมโปรตรงไหนวะ
หน้าไหนหน้าคุกไหนหรือหน้าแฮมโป
แฮมโป
แฮมโปพี่แฮมโป
ไม่ใช่ว่าพี่โฮมโป
ประกาศนะไอ้แลบแลบแลบนะ
ครับ
แลบแลบลิงแลบลิง
โปอ่ะ
แฮมโป
แลบลิง
แลบไปแล้วอ่ะ
อะไรวะตอนแรกคุยกับสนามบินล่างไอ้เหี้ย
แลบตีลิงเลย
เอาอีกแล้วสภาทำอะไรกูเห็นอีกแล้ว
เอาเลยเว้ยใครแบบ
เสียงดังเกินไปป่ะแชทเสียงพูดอ่ะ
แต่ตอนไม่พอใจ
แต่ผมรู้สึกเสียงมันดังมาก
อันนี้ เอาไงกักบ้านมาหรือกับบ้านเราดิ
แลบแลบแลบ
ดิดิ
ครับ
บ้านมาหรือบ้านเรา
กัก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 บ้านเราบ้านเราพี่
อ่าบ้านเราก็คือ
เล่นอย่าแย่งนะเว้ย
บ้านเรานะบ้านเรานะโอเคไหม
เยอะๆได้ไหมรักเพื่อนมากโอเคนะ
จะปรับให้เดี๋ยวปรับให้ดังมากเลย
ใครขอใครคอไฟนะตรงกลางใครคอไฟ
กันช่วยกันช่วยกัน
เราเรากักกักบ้านมันดีกว่าเราอยู่ฝั่งเนี้ยกักบ้านมันดีกว่าพี่ตอดกักกักบ้านมันนะพี่ตอด
ไอพี่ติแล้วพี่พูดอย่างนี้เพื่อ
ทะลุไปกักแต่มันก็จะกักบ้านเราเหมือนกันนะไอ้ตรงหลังไอ้กระโดดเนี่ยผิดง่ายนะที่โล่งนะกูบอกก่อนนะตรงนี้ที่โล่งมากข้างหลังอะ แต่ตรงนู้นแม่งยากกว่าดิถ้ากักบ้าน
เล่นหลังบ้าน
ไม่ไม่เราเล่นเอ้ยพี่ลืมเราเล่นปืนนะ
แต่พี่ยิง
เออว่ะ
ก็กลับบ้านเราดิ
กลับบ้านเราก็ได้กลับบ้านเราดีกว่ากลับบ้านเราเลยแล้วมีปืนเออ
จุดนี้จุดนี้
เดี๋ยวเราจะเล่นทะลุนะเว้ย
ที่แบบเหมือนที่แบบแก๊งใหญ่เล่นอะ
เล่นทะลุ
ที่ดูอะ
เล่นจันสุดนะ
ใช่ไหมครับป๊อป
จันสุดนะ
ไม่ใช่แก๊งเราน้องไม่ใช่แก๊งเรา
เฮ้
กูเล่นบายใช่ป่ะให้กูเล่นบายใช่ป่ะ
ลุงลุงลุงครับ
อ่ะว่าไงน้อง
ลุงถามผมใช่ไหมว่าไอ้แผนห้าห้ามาจากไหน
อ้าวไอ้เหี้ยพวกไม่ใช่พวกกูเหรอ
นี่นี่นี่คนในแก๊งผมเนี่ยมันไม่รู้มันเอามาจากไหนเนี่ยไอ้ยักษ์
เดี๋ยวผมผมอธิบายให้ฟัง
ไม่ขอไม่เยอะหลักการไม่ต้องเยอะขอคุยดีๆอันนี้ลุงมา
ก็
ไม่น้อง
ผมไปดูแก๊งแก๊งนึงเล่นมาครับผมก็เลยอยากมาปรับใช้ในแก๊งเราแล้วมันได้ผลตอนซ้อมผมก็เลยเอามาเล่นในใน
ไหนไหนแฮมโป
เป็นไงล่ะ
กูบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่แฮมโปเลนไอ้นี่ที่ที่แบบลิง
แลบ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 
ลีโอฟาสามครับเนี่ย
โอ้
ผมรู้อยู่แล้ว
งานนี้
ใครยังไม่ถึงกดวอลหน่อยใครยังไม่ถึงกดวอลหน่อยดิโอ้โหซิกมีให้เห็นอีกแล้ววาสนา
ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย
รีโหดโหดรีบ้าบ้า
อย่างที่อย่างที่พระองค์เคยบอกอ่ะมีรักมีรัก
เจ้าแลนบอกพี่อย่าไปเล่นคนเดียวนะพี่เจ้าแลนบอก
พี่ลีโอเป็นยังเนี่ย
งงเลยพี่พี่ตอนเขาเล่น
ได้เธอมาแล้วป่ะ
ไม่เคยมีค่าเลยกูก็ไม่มีค่า
ไอเธออยู่ไหนอะ
เจ้าเจ้าแลน
ครับลงอยู่ครับลง
โอเคโอเค
ลงดีครับ
อ่า
โอ้ยเขาล้อเลน
พี่จูดี้ไม่ไม่ไม่ดัง
มาแล้วพี่
ขอลั่นลั่นในไฟเธอลั่นลั่นในไฟลั่นลั่นในไฟ
ขวาบ้านนะลอยนะเอากลางอ่ะ
ขอกบเสียงขอกบเสียงอ่ะ
กบเสียงอ่ะกบเสียงอ่ะ
ได้ได้
เฮ้ยเราเล่นไม่
ไอพัดพัด
เขาก็ไม่กลับใจเย็นนะ
พัดอยู่ปะ
ไม่ได้นะเว้ย
เมมเมมไอติให้กูหน่อยคนเดียวเลยคนเดียวเลยน้อง
ว่าเลนน่าจะมีรถนั่งดีๆอยู่มั้งไม่ต้องเอามอไซค์ด้วยเดี๋ยวเราเก็บมอไซค์คือมันจะไม่ต้องล้มล้ม
ฮัลโหลครับมีมีใครไม่ถึงไหมครับ
ตอนคืนก็ห้ามันได้เอ็กมันได้เอ็กแม็กพี่เปาแล้ว
อ๋อ
มันขอไอ้แม็กที่เปาไปแล้วไอ้ตอนอะไอ้แลนอะไอ้แลนอะ
อ่ามาคืนด้วยแลน
ตังลีนะเฮีย
เออ กำหนดยังครับมากำหนดยัง มันได้หมดแล้วปะพร้อมไหมพี่เปาทุกคนพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
พร้อมลงเลยลงลงเลยครับลงเลยลงเลย
กักไหน
ทำได้บ้านเราบ้านเราบ้านเราหลังบ้านเนี่ยที่โล่งเนี่ยที่โล่งเนี่ยบ้านเรา
ฟังจูดี้
บ้านเหมือนเดิมนะ
ขอแบบวีเดียไม่หายหมดเลย
ไอ้ ไอ้ดี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับไอ้ดี้ไอ้ดี้ไอ้ดี้มึงมึงมึงยิงตรงกลางไอ้โอโซนยิงฝั่งซ้ายกูยิงฝั่งขวาโอเคป่ะ
ไม่จอดรถไปบังเกอร์หน่อยก็ได้นะเอาผ่านไปบังเกอร์ให้ให้ให้หน่อย
ไอ้ดี้ดี้อยู่ไหมดี้ได้ยินพี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราคุยกันในไฟอีกทีนึงพี่เดี๋ยวช่วยกันเล่น
ขึ้นรถได้ป่าวะขึ้นรถไปจอดได้
ก็ ก็ใช่เดี๋ยวค่อยคุยไงสุดท้ายมันก็ต้องเหมือนเดิมไง
ขึ้นรถไปจอดได้ไหม
ขึ้นรถไม่ได้
ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เขายังไม่ลงเขายังไม่ลง
สมมติว่าปืนเขาล้มสองล้มสามแล้วอ่ะเราเปลี่ยนฝั่งมาเล่นยิงไม่ให้ปืนเขาลุกแล้วเราก็ยิงในไฟไปด้วยไหมช่วยกันอ่ะ
ยังไงนะขออีกทีดิ
สมมติว่าอันนี้คุยกับปืนนะสมมติว่าปืนเขาอ่ะสมมติว่าปืนเขามาซ้าย
อันนี้กี่คนวะแชทยี่สิบปะ
ล้มสอง
ยี่สิบคนปะ
เราเราเปลี่ยนมาเล่นฝั่งซ้ายไหมปืนฝั่งมันกลับมาช่วย
อ่า
ปืนฝั่งมันจะเหลือคน
มันมันไม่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 กูว่าอ้อมไหม
แล้วก็แล้วก็ต้องเอาเพื่อนเรียกเพื่อนอ่ะมึงต้อง
ไปไปลวงไหมใช่ไหมไปลวงปะ
มันมันต้องมีคนโฟกัสตัวปืนฝั่งเขาด้วย
ในไฟ
ใช่ใช่
ในไฟอะกด N คุยกันนะส่วนส่วนในวอเดี๋ยวปืนจะคุยกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้หาคนไปซ้ำ
สามสิบโอเค
ไม่คนอื่นอะพูดได้สมมติอยากให้ยิงตรงไหนมึงพูดได้ในวอสมมติมันไกลอ่ะเออมึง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 พูดได้เว้ย
ถ้าผมลงเบอร์ได้ผม
นะกลางไฟกลางไฟมึงฟังปืน
ไม่แพ้นะไม่แพ้นะ
ถ้าผมลงเบอร์ได้ผมลงเลย
พี่วางอยู่ไหนพี่วางอยู่ไหน
คุณเจนถอนออกนะเอาดิเอาดิเล่นได้นะยิงได้ลงแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย
ยิงดิไกลยิงดิ
เออ
สวยสวยสวยคอไปสวยสวย
สวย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 
ไอ้เจ๊จะไปยอมเจ๊เจ๊จะไปยอม
เฮ้ยพี่ผมเอียน
สาดเลยปืนสาดเลยปืนสาดเลย
พี่สวยพี่สวยพี่รับไปพี่รับไปพี่
รอได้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 
รอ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 
ปืนเรามีบังเกอร์น้องใจเย็น
มันจะเล่นขวานะมันจะดันขวามันนั่นนะ
ไปดูได้
ห้องข้างๆว่ะ
ไอ้โฟกัสดิโฟกัสดิ
ไม่ต้องรีบปืนเรามีบังเกอร์อยู่ให้ให้เขายิงไปให้เขาเขาต้องดันมาหาเรา
โคตรเยอะอะดูดิ
พี่หวังพี่เลือดอยู่ด้านหลังนะพี่
อยู่หลังอยู่หลัง
ไม่ไม่ต้องตีพี่เข้าไปอุ้มศพ
ได้ได้ได้เดี๋ยวรู้เรื่องรู้เรื่อง
ไอ้ดีเขาล้มเยอะให้ชนเลยไหมดีหรือยังไงรอยเขาดันมา
ได้นะล้มเยอะมากอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ตอนมึงบอกเลยดันตอนไหนก็บอกเลยมึงบอกเลย
ผมว่าลมเยอะนะผมว่าลมเยอะนะ
เยอะแล้วเยอะ
เดี๋ยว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 
ไปตรงกลางตรงกลาง
ไอ้ปืนดันไปเลย ล้มนะ
ตบเพื่อนไว้ตบเพื่อนไว้ตบเพื่อนไว้ตบเพื่อนตบเพื่อน
ปืนปืนบ้านมันลุกนะบ้านมันปืนลุก
หายเยอะ
โหเฮียมันกักไก่สัสสัสเลยดีกว่าเอ้ยได้อยู่ ได้อยู่มันกักตรงรถอ่ะได้น้องดันมาหน่อย โหมันดักไกลมันดักมันมันเอาไกลว่ะ โหดันเอามายากอ่ะถ้าดันบาตายฟรีอ่ะปืนเราโดนปะเดี๋ยว
เดี๋ยวรอฟังเสียงกู
ปืนยิงฟรีจัดอ่ะวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาคนนึงสวยทุบตรงรถ ทะลุได้นะเว้ยทะลุได้นะเว้ยทะลุได้นะตอนเนี้ยทะลุได้ทะลุได้ทะลุได้
ปืนเอ้ยนาซูรูไปเอา
สวยทะลุมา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  เฮียตายฟรีวะเนี่ยปืนแม่งยิงสวย รีซอ สวย ต่อ สวยน้องสวยจัด เฮ้ยข่วยเอ้ย เดี๋ยวผมลองรอเล็งปืนให้ดีกว่าวะต้องมีคนเม้มปืนคนหนึ่ง สวยซอ โอ้ยซอตาย ล้วงยากเว้ยเพราะว่าถ้าล้วงมาคนเดียวอ่ะยังไงก็ตายอ่ะยังไงก็ต้องวิ่งมากันเนี่ยเนี่ยต้องให้เพื่อนวิ่งมาตรงเนี้ยดันเพื่อดันเนี่ยแต่ปืนอ่ะปืนมันยิงฟรีอ่ะ ปืนยิงฟรีอ่ะ ต้องคือแม่งไฟแม่งไฟวัดปืนอ่ะ เพราะมันมีปืนเข้ามาปืนสาม
พี่ไม้ขอสนับผมขอสนับผมขอสนับ
ได้ป่าวะ
เชื่อใจกูเชื่อใจกูเปลี่ยนสนับเปลี่ยนมีดหลังบ้าน
ลั่นไปน้องลั่นไปลั่นไปใจเย็นถีบแล้วตี ลั่นไปหลายๆหัว โหไม่ได้วะมาก็ตายอ่ะ มาดันก็ตายอ่ะ
เย็นใจเย็นค่อย
แต่ผมรู้วิธีละถ้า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 เล่นแบบแบบเนี้ยรู้รู้รู้แล้วว่าว่าเล่นยังไง
กูขอสองคนกูขอแค่สองคน เฮ้ยพี่ปีไปเล่นกลางไฟพี่ปีไปเล่นกลางไฟกูเองกูเอง
กากเองกูกากเองไปเล่นเลยไปเติมไฟไปเติมไฟเชื่อใจกู
ไอตีใช้ปืนเหรอโอ้โหถ้าไอเฮียตีใช้ปืนนี่เฮียอยู่นะ ไอเฮียตีมันเล่นปืนลึกอะ ง่ายสุดท้ายแล้วอ่ะปืนอ่ะต้องต้องหาตำแหน่งวิ่งมาวิ่งมาเอาให้เพื่อนได้ได้เว้ย ถ้าไม่มีปืนอ่ะคือเพื่อนตายฟรีที่เนี่ยชุบยาก
สวยบ้านสวยสวยสวย
ได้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 ไหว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 แก้ได้แก้ได้แก้ได้ผมมองว่าแก้ได้ แก้ได้แก้ได้ ไม่ผมมองว่าเขาไม่ได้กักดีหรอกแต่แค่ ปืนอ่ะมันฟรีตะกี้เนี่ยผมเห็นปืนสามสามก็บอกอ่ะมันมีปืนฝั่งขวาตัวหนึ่งอ่ะยิงฟรีแบบฟรีแบบฟรีเหี้ยๆ แล้วเราเป็นฝ่ายบุกเขาด้วย
ขอป้าตรงนี้หกคน
เราเป็นฝ่ายบุกเขาเขาไม่ได้บุกเราเราเลยเสียเปรียบ แต่แก้ได้แต่แก้ได้แต่แก้ได้
โดดได้ไง